สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าประวัติศาสตร์ไทยในอดีต ผัวเดียวหลายเมีย ย้อนกลับไปสมัยสุโขทัย ผู้ชายมีอำนาจมากในทางเศรษฐกิจ เพราะเป็นผู้หารายได้เลี้ยงดูครอบครัว ขณะเดียวกันนั้น ผู้หญิงถูกกำหนดให้อยู่ในครัวและอยู่ในบ้าน ความสัมพันธ์ทางเพศสมัยสุโขทัยตำหนิผู้ชายที่ทำชู้กับภรรยาคนอื่น แต่ก็ไม่ได้ห้ามการมีภรรยาหลายคน ส่วนผู้หญิงที่มีสามีแล้ว จะมีความสัมพันธ์ทางเพศกับชายอื่นนั้นไม่ได้ ถ้าใครละเมิดเชื่อว่าจะตกนรก อย่างที่ปรากฏในไตรภูมิพระร่วง ซึ่งได้บรรยายในสภาพของนรกไว้อย่างน่ากลัว น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลธรรม กระทั่งสมัยอยุธยา ผู้ชายก็ยังคงเป็นผู้นำอยู่ในทุกๆด้าน อย่างเช่นเป็นผู้นำชุมชน ผู้นำครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดสิ่งต่างๆ เพื่อสนองความต้องการของตน โดยมีกฎหมายเป็นฐานรองรับความถูกต้อง ความชอบธรรม เห็นได้จากกฎหมายที่เปิดโอกาส เอื้อให้ผู้ชายนั้นสามารถมีเมียได้หลายคน ดังที่ปรากฏในกฎหมายลักษณะผัวเมียที่ตราขึ้นในปีพุทธศักราช 1904 มีชื่อเรียกว่า พระไอยการลักษณะผัวเมีย มีใช้มาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เรียกได้ว่า ระบบผัวเดียวหลายเมีย เป็นระบบที่สังคมไทยสมัยก่อน มีแล้วเป็นเวลายาวนาน ในกฎหมายพระไอยการลักษณะผัวเมีย ได้กล่าวถึงประเภทของเมียไว้3ประเภท 1. เมียกลางเมือง หมายถึง หญิงอันบิดาและมารดากุมมือให้เป็นเมียชาย หรือภรรยาหลวง แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นภรรยาที่พ่อแม่จะยกให้เสมอไป การจะได้เป็นภรรยาหลวงหรือไม่ขึ้นอยู่กับชาย สามีจะยกย่องให้เป็นภรรยาชั้นใด หญิงนั้นก็เป็นภรรยาชั้นนั้น 2. เมียกลางนอก หมายถึง อนุภรรยาหรือเมียน้อย 3. เมียกลางทาสีหรือทาสภรรยา หมายถึงหญิงที่มีความทุกข์ยาก ชายไถ่ตัวมาเลี้ยงให้เป็นภรรยา หรืออาจรวมถึงหญิงที่ถูกฉุดฆ่ามาเป็นเมียและทาสรับใช้ ตามกฎหมายภรรยาทั้ง3ประเภทนี้ จะมีกี่คนก็ได้ ล้วนแต่ได้รับการยกย่องว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้น การเปิดโอกาสให้ชายมีเมียได้หลายคน น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงยอมรับสถานะของตนต่ำต้อยกว่าผู้ชาย นอกจากกฎหมายจะเอื้อให้ชายสามารถมีภรรยาได้หลายคนแล้ว ผู้ชายยังมีค่านิยมการมีเมียหลายคน โดยเห็นการมีเมียหลายคนเป็นการแสดงถึงฐานะ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคมชั้นสูง และฐานะทางการเมืองอีกด้วย ซึ่งค่านิยมดังกล่าว ส่วนมากจะปรากฏอยู่ในหมู่ชนชั้นนาย เช่นสมัยอยุธยา รัตนโกสินทร์ตอนต้น จะมีพระมเหสีหลายองค์ ประเพณีแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากความต้องการเสริมอำนาจทางการเมือง โดยเอาสตรีที่เป็นบุตรสาวของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาเป็นเจ้าจอม กฎหมายยอมให้ชายมีเมียได้หลายคน แต่หาได้ยอมให้หญิงมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนไม่ เมียพระราชทานห้ามขายห้ามตี ศักดิ์ศรียิ่งกว่าเมียหลวง เมียพระราชทานก็คือเมียนาง ถือเสมือนเป็นของหลวง เป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าแผ่นดิน การพระราชทานให้ ผู้ได้รับจึงต้องห้ามกระทำสิ่งมิอันควรใดๆ ต่อเมียพระราชทาน ในช่วงนั้นมีกฎหมายที่คุ้มครองเมียนาง คือ ขายเป็นทาสแก่ผู้ใดไม่ได้ ส่วนเมียหลวงเมียน้อยเมียทาส สามีมีสิทธิ์ที่จะเอาไปขายได้ นอกจากนี้ยังต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม จะทุบตีทารุณอย่างเมียอื่นไม่ได้ โดยมีบทลงโทษไว้ว่า อนึ่งเมียแห่งตนนั้น ท้าวพญาประสาทให้แก่ตน ถ้าแลสตรีนั้นผิดประการใด แต่ตีด่าให้หลาบปราบให้กลัว อย่าให้ล้มตายเสียรูปทรงสตรีนั้น ถ้ามิได้ทำโทษตามสถาน ในพระไอยการลักษณมรดกเขียนไว้อีกว่า ภรรยาอันทรงพระกรุณาพระราชทานให้ได้ทรัพย์สามส่วน ภรรยาอันสู่ขอมีขันหมากมีบิดายกให้ให้ทรัพย์สามส่วน เหตุภรรยาอันพระราชทานให้นั้นสูงศักดิ์กว่าภรรยาอันมีขันหมากบิดายกให้ อนุภรรยาให้ทรัพย์สองส่วน ภรรยาทาสให้ปล่อยเป็นไท แปลไทยเป็นไทยก็คือทรัพย์สมบัติในส่วนที่แบ่งให้เมียนั้น เมียพระราชทานจะต้องให้ 3.5 ส่วน เมียหลวงได้3ส่วน เมียน้อยได้2ส่วน ส่วนเมียทาสให้ปล่อยเป็นไท ในอดีตเหล่าขุนนางมักส่งบุตรสาวของตนเข้าไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีในวัง ส่วนหนึ่งก็หวังให้เป็นนางข้าหลวง ได้เรียนรู้วัฒนธรรมชนชั้นสูง มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าจอมพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยว่ามีคุณสมบัติของกุลสตรี อีกส่วนก็ถือว่า แม้บุญพาวาสนาไม่ชักนำ หากแต่ความอ่อนช้อยในมารยาทที่ถูกขัดเกลาเด่นชัด ก็ย่อมมีโอกาสได้เฝ้าเรือน ของครอบครัวข้าราชการชั้นสูงด้วยกัน อย่างไรก็เห็นจะมีแต่ได้มิมีเสีย การบริหารราชการแผ่นดินสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น ศูนย์รวมอำนาจอยู่ที่ขุนหลวงก็จริง แต่ก็ยังต้องเสี่ยงกับการถูกโค่นล้มพระราชบัลลังก์อยู่เนืองๆ แต่หากพระเจ้าแผ่นดินมีขุนนางที่ถูกผูกใจกัน ก็ย่อมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบัลลังก์มากยิ่งขึ้น สิ่งที่จุลภักดิ์ พนมวัน ณ อยุธยา นักวิชาการอิสระทางด้านศิลปวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์สะท้อนได้อย่างน่าฟังว่า การผูกใจข้าราชการสำนักที่เห็นเป็นหลักฐานจนถึงปัจจุบันนั้น สามารถมองจากบ้านพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าสร้างให้ขุนนางใกล้พระองค์ทั้งสี่คน
นางสร้อยฟ้า เป็นเมียพระราชทานในวรรณคดียุครัตนโกสินทร์ที่ใช้เส้นเรื่องสมัยกรุงศรีอยุธยา ขุนช้างขุนแผน ปรากฏมีพระราชทานเมียเกิดขึ้นในบทเสภา เมื่อพลายงาม บุตรของขุนแผนและนางวันทอง อาสายกทัพไปรบเชียงใหม่ เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่ขุนแผนพ่อของตน จนได้รับชัยชนะกลับมา จากเจ้าเมืองเชียงใหม่ที่แพ้ศึก จำต้องถวายธิดาล้านนาทั้งสอง คือนางสร้อยทองและนางสร้อยฟ้า ให้พระพันวษา พระพันวษาโปรดให้นางสร้อยทอง แต่ก็ไม่โปรดนางสร้อยฟ้า จึงพระราชทานให้พระยาไวยถือเป็นบำเหน็จที่กำศึกจนชัยชนะ แต่ในขณะนั้นพระไวยมีเมียอยู่ก่อนแล้วคือ พระนางศรีมาลา ส่วนนางสร้อยฟ้าเองก็รู้สึกเป็นทุกข์ เพราะตนไม่รู้ประเพณีฝ่ายไทย สามีก็ได้รักใคร่มาก่อน เพราะเป็นภรรยาประทาน หนำซ้ำในสมัยก่อน คนอยุธยามองว่าล้านนาก็คือลาว จึงไม่ได้ให้การยกย่องแต่อย่างใด นางสร้อยฟ้าจำใจต้องอยู่ใต้หลังคาเรือนเดียวกันกับพระนางศรีมาลา ต่างฝ่ายต่างถือว่าตนคือเมียของพระไวย การทะเลาะเบาะแว้งจึงเกิดขึ้นอยู่ไม่ขาด ร้อนถึงเจ้าบ้านต้องห้ามทัพกันอยู่เป็นนิจ ศึกนอกก็ต้องรบ ศึกในบ้านก็ต้องห้ามทัพ จะแยกย้ายหย่าขาดก็ไม่ได้ ด้วยพระไอยการลักษณะผัวเมียที่บังคับบัญญัติไว้ ผัวเมียอยู่ด้วยกันต่างคนต่างผิดใจกัน จะหย่ากันไซร้ให้เรียกสินเดิมทั้งสองข้าง สินสมรสให้แบ่งเป็นสามส่วน ให้ชายสองส่วนให้หญิงหนึ่งส่วน แต่หากหญิงมีสินเดิม แต่ชายไม่มีสินเดิม เมื่อหย่าขาดกันแล้วก็แบ่งสินสมรสเป็นสามส่วน ให้หญิงสองส่วนให้ชายหนึ่งส่วน แต่ด้วยขนบประเพณีที่ห้ามหญิงมีสิทธิ มีเสียง ห้ามโต้เถียงหรือเป็นฝ่ายขอหย่าผัว เมียพระราชทานทั้งในวรรณคดีหรือในชีวิตจริงในยุคนั้น หลายคนจึงจำใจอยู่และสะสมปัญหาในครอบครัวไว้กับตัวอย่างยาวนาน กระทั่งเข้ามาในของชาวตะวันตก มีการแลกเปลี่ยนความรู้ มุมมองต่างๆ ทำให้คนไทยเริ่มเข้าใจ และผลักดันกฎหมายใหม่ จนกลายเป็นการประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บรรพ 5 ว่าด้วยการให้ชายภรรยาตามกฎหมายได้คนเดียวประกาศใช้ในวันที่ 1 ตุลา ปีพุทธศักราช 2478